ค่ะคืนนี้อยากจะบอกว่าในแพนั้นท่านจะพบกับความมหัศจรรย์นะคะถ้าคุณนอนเนาะเหมือนใจเมืองเฮาเมืองฝาหลังเขาเรียกเทอร์ไบน์ค่ะภาษาไทย ค่ะท่านอื่นค่ะท่านอื่น
เมื่อโครงการเขื่อนยันฮีสร้างโรงไฟฟ้าเสร็จ ได้เกิดระบบส่งขึ้น ถือว่าเป็นระบบส่งแรงดันสูงแห่งแรกของประเทศไทย ที่ครบถ้วนทั้ง 230 กิโลโวลต์ และ 69 กิโลโวลต์ ตั้งแต่ปี 2507 ถึงปัจจุบัน เขื่อนภูมิพล ผลิตไฟฟ้าได้ 64,000 ล้านหน่วย จากเงินลง
กันก่อนค่ะ เราพร้อมๆกันนะคะ แก้ว กี่แก้ว แก้ว ขวด โอ่ง โอ่ง โอ่งอันนี้อะไรโอ่งอ่าง กระถาง กะลา นี่นะคะ เอาใหม่แก้ว ขวด โอ่ง อ่างกล้องเตรียมพร้อมจับภาพ เราจะอ่านนะคะ แก้วขวดโอ่งอ่างกระถางกะลาแก้วขวดโอ่งอ่างกระถางกะลาแก้วขวด เอาใหม่ค่ะแก้วขวดโอ่งอ่าง อ่างอย่างนี้ โอ่งอ่างกระถางกะลาแก้วขวดโอ่งอ่างกระถางกะลาแค่นี้ ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปทานอาหารขึ้นรถไปรถเลยค่ะขอบคุณค่ะ มีข้างนอกที่ชาร์จอยู่มุมหลายมุมนะคะโทรศัพท์อย่าลืม
หมอ เปล่าหายยังหมออ่ะ จะถ่ายตอนพี่กินเหรอ จะถ่ายตอนพี่กิน
เบอร์โทรมาเบอร์มาโทรมา
มาแล้วน่ะรู้ป่ะน่ะ
การทำงานนั้นเหมือนกับการประสานสัมพันธ์กันแล้วว่าจะ
อาร์ตทำไมไม่โกนหนวดมา มันไปกับป้าตลอดเลยนะ
ไม่เต็มข้อเสียงของการเดินเครื่องค่อนข้างที่จะดังพอสมควรนะคะก็ขอเรียนว่ายังไงแล้วช่วยกันประหยัดไฟสักนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าไฟฟ้าของเรานั้นไม่พอจริงๆนะคะในช่วงนี้
มีเรื่องเหรอไอ้มีเรื่องเหรอ หาเรื่องหัวไอ้
ร้องเสียงผู้ชายอย่าร้องเสียงผู้หญิงนะ
กินมันมั่งไหมนะกินมันมั่งไหมนะ
เขาทำให้
พี่ครับ
ประกาศนียบัตร
อยู่หมู่อะไร
อยู่หมู่บ้านหมู่ตำบลบ้านนา
หมู่ที่ห้า
5ตำบลบ้านนาอนุบาล1จนถึงป.6
อนุบาล
บ้านนา
แล้วคุณครูที่มานี่ ดวงพร นามสกุล
พี่ตายคือพี่แม็กถ่ายรูปพี่
ที่สูงไปไหม
นั่งเลยนั่งเลย
หนึ่งสองสามเฮ้ครับเฮ้
อ่า อันนี้ก็หนูก็ตัวแทนของครูโรงเรียนบ้านสันกระบวยนะคะ ก็ขอขอบคุณพวกผู้รักคุณที่มาบริจาคของให้กับเด็กๆ ที่ตั้งใจมาถึงขนาดนี้แต่แพรมันก็ไม่สามารถไปได้ แต่หนูก็มารับ ก็ไม่รู้จะขอขอบคุณจริงๆ แล้วเด็กนักเรียนมีเพลงร้องให้ด้วยนะคะ แต่ พวกคุณ แพรไปไม่ได้แล้วหนูก็ขอเด็กๆ หนูแล้วก็เด็กๆก็ขอขอบคุณ ทางคณะผู้อำนวยการทั้งสองที่นะคะ ที่ตั้งใจเอามาให้ก็โอกาสหน้าถ้าอย่างไรก็ หนูยินดีที่จะโรงเรียนของหนูก็ยินดีที่จะ ต้อนรับอีกนะคะ ถ้าน้ำขึ้นก็ไปถึงค่ะ อันนี้น้ำมันลดลงมาก บางที หนูนี่จะไปประชุมก็ลำบากเหมือนกันค่ะ ก็ต้องสู้ๆเพื่อเด็ก
หลับตานะอย่าลืมตานะลืมตาเราก็เดี๋ยวแสบยังมา
เบลนะเบล
<laughs>